สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสร้างแบบสปสผศูนย์ศูนย์เจ็ดกไก่พพานคำขอนำพยานมาแสดงหรือแถลงเพิ่มเติมนะครับ โดยจุดประสงค์ของฟอร์มนี้นะครับ ก็คือ ผู้คัดค้านหรือผู้โต้แย้งจะนำพยานหลักฐานมาแสดงหรือแถลงเพิ่มเติม เพื่อประกอบคำคัดค้านหรือคำโต้แย้งของตนได้ โดยยื่นแบบสปสผศูนย์ศูนย์เจ็ดกไก่พพาน พร้อมจดหมายชี้แจงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ได้ยื่นคำคัดค้านหรือคำโต้แย้งนั้น กรณีที่พยานหลักฐานเป็นพยานเอกสาร ให้ส่งต้นฉบับเอกสารดังกล่าว หรือสำเนาเอกสารนั้น พร้อมคำรับรองว่าเป็นสำเนาที่ถูกต้อง โดยบุคคลมีหน้าที่เกี่ยวข้อง กรณีพยานหลักฐานเป็นพยานวัตถุ ให้ส่งตัวอย่างวัตถุดังกล่าว หรือภาพถ่าย หรือรูปเขียนที่แสดงถึงลักษณะของพยานหลักฐานโดยละเอียด พร้อมทั้งระบุสถานที่หรือแหล่งที่มาของพยานวัตถุ กรณีพยานหลักฐานเป็นบุคคล ให้ระบุชื่อและที่อยู่หรือสถานที่ที่อาจติดต่อได้โดยง่าย และระบุวันเวลาที่พยานดังกล่าวที่จะมาให้ถ้อยคำหรือคำชี้แจงไว้ด้วย เราจะมาเริ่มเข้าสู่ฟอร์มนะครับ โดยอย่างแรกนะครับ เราก็ต้องเปิดหน้าคำขอเพิ่มเติม แล้วเลือกแบบสปสผศูนย์ศูนย์เจ็ดกพ คำขอนำพยานหลักฐานมาแสดงหรือแถลงเพิ่มเติมนะครับ โดยอยู่ในกลุ่มคำขอเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ระบบก็จะแสดง pop-up ระบุเลขที่คำขอนะครับ เราก็ใส่เลขที่คำขอครับ แล้วก็กดสร้างเอกสาร ระบบจะพาเข้าสู่ฟอร์มนะครับ ในแบบฟอร์มนะครับ ประกอบไปด้วยคำขอรับสิทธิบัตรเลขที่ ซึ่งก็คือเลขที่สิทธิบัตรที่เรากรอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ คำคัดค้านเลขที่นะครับ เราสามารถเลือกคำคัดค้านเลขที่ได้นะครับ และรายละเอียดผู้ยื่นจะถูกดึงมาจาก เอส เอส โอ ของผู้ใช้ที่ล็อกอินเข้าระบบนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ประกอบไปด้วย ชื่อ ประเภทบุคคล แบ่งเป็นบุคคลธรรมดา นิติบุคคล หน่วยงานรัฐ มูลนิธิ อื่นๆนะครับ ที่อยู่นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ เลขประจำตัวประชาชนนะครับ และเรายังสามารถกรอกอาชีพได้นะครับ ครับ และยังมีสถานที่ทำงาน สถานที่ประกอบการ และเรายังสามารถเลือก checkbox ที่อยู่เดียวกันกับที่ระบุข้างต้นนะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกนะครับ ระบบจะดึงข้อมูลที่อยู่ โดยการดึงจากข้างบนลงมาให้นะครับ และยังสามารถเลือกตัวเลือกได้สองตัวเลือกนะครับ ข้าพเจ้าเป็นผู้คัดค้าน หรือผู้ขอรับสิทธิบัตรนะครับ และเรายังสามารถเลือกนะครับ ข้อ สาม ข้าพเจ้าขอนำพยานหลักฐานมาแสดงเพิ่มเติมประกอบคำคัดค้านของข้าพเจ้าคือ พยานเอกสารนะครับ เราก็สามารถกรอกจำนวนหน้าได้นะครับ พยานวัตถุเราก็สามารถกรอกจำนวนชิ้นนะครับ พยานบุคคลเราก็สามารถเลือกได้ว่ากี่คนนะครับ ดังมีรายละเอียดตามบัญชีแสดงรายละเอียดพยานหลักฐานท้ายคำขอนี้นะครับ และเราสามารถเลือกแถลงเพิ่มเติมประกอบคำคัดค้านของข้าพเจ้า ดังมีรายละเอียดพยานหลักฐานคำแถลงเพิ่มเติมท้ายคำขอนี้นะครับ ครับ และเรายังสามารถแนบเอกสารรายละเอียดพยานเอกสารคำแถลงเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการกดแนบเอกสารครับ กดเลือก Drop File here to upload นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการนะครับ กดปิดเพื่อยกเลิก กดบันทึกเพื่อบันทึกการแนบไฟล์นะครับ และเรายังสามารถกดยกเลิกเพื่อยกเลิกนะครับ กดบันทึกเพื่อบันทึกคำขอนี้นะครับ ซึ่งจะถูกเก็บแบบร่างไว้ที่ MyTask นะครับ กดส่งคำขอเพื่อส่งคำขอนะครับ เมื่อเรากดส่งคำขอนะครับ ระบบก็จะแสดงหน้าแบบพิมพ์คำขอนำพยานหลักฐาน มาแสดงหรือแถลงเพิ่มเติมนะครับ และเราสามารถกดยกเลิกเพื่อยกเลิกการส่งคำขอครับ กดส่งคำขอเพื่อส่งคำขอครับ เมื่อกดส่งคำขอนะครับ ระบบก็จะแสดง pop-up กรุณายืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งใน pop-up นะครับก็จะประกอบไปด้วยรหัสเข้าระบบ ซึ่งก็คือ user ที่เข้าระบบครับ รหัสผ่านประกอบไปด้วยรหัสผ่าน เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ เราก็กรอกรหัสผ่าน และเรายังสามารถเลือกช่องทางการรับเอกสารประกอบไปด้วยทาง e-Filing หรือทางไปรษณีย์นะครับ เมื่อเรากรอกรหัสผ่านและเลือกช่องทางการรับเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ ระบบก็จะแสดง pop-up ท่านได้ทำการส่งคำขอนำพยานหลักฐานมาแสดงหรือแถลงเพิ่มเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรุณาชำระค่าธรรมเนียมภายในวันพรุ่งนี้นะครับ โดยเราสามารถเลือกได้สองตัวเลือกก็คือชำระเงินค่าธรรมเนียมหรือกลับไปหน้าคำขอของฉัน MyTask นะครับ ถ้าเราเลือกกดชำระเงินค่าธรรมเนียมนะครับ ระบบก็จะแสดงหน้าใบแจ้งชำระเงินนะครับ ของหมายเลขคำขอเมื่อกี้นี้นะครับ เราก็ชำระเงินให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะส่งคำขอเสร็จสิ้นครับ ถ้าเรากดกลับไปหน้าคำขอของฉัน MyTask นะครับ เราก็จะสามารถเลือกคำขอเมื่อกี้นี้ได้นะครับ ซึ่งก็คืออันนี้นะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ ครับ ขอขอบคุณครับ